นิดนึงเนาะประมาณนี้ค่ะ ตัดไปเลย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาบำรุงต้นมะลิค่ะทำยังไงให้ออกดอกตลอดทั้งปีแล้วก็ดอกใหญ่นะคะ มีเทคนิคค่ะ มีคุณผู้ชมหลายท่านนะคะ เข้ามาสอบถามนะคะว่ามันมีแต่ใบงามมากเลยทำไมดอกมันไม่ออกนะคะ มีปัจจัยหลายอย่างมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดินที่เราปลูกนะคะ ดินฟ้าอากาศนั่นก็คืออากาศร้อนมากไหมนะคะ สถานที่ที่เรานำมะลิไปตั้งไว้ปลูกไว้นะคะ มีแดดส่องถึงหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็มีผลค่ะ ให้ปุ๋ยพอหรือเปล่านะคะ ปุ๋ยนี่ก็สำคัญนะคะ ถ้าไม่ถึงไม่พอก็ไม่ออกดอกเช่นกันค่ะ การให้น้ำนะคะ น้ำเพียงพอไหมให้น้ำน้อยเขาก็ไม่ออกดอกไม่เจริญงอกงามค่ะ วันนี้มีเทคนิคนะคะ ใช้นี่แค่อย่างเดียวนะคะ กระตุ้นการออกดอกค่ะทำแบบไหนเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะ มะลิปลูกในกระถางนะคะคุณผู้ชมต้นนี้แม่จิ๋มทำลงคลิปตลอดเลยนะคะ แล้วก็ออกดอกให้ตลอดทั้งปีค่ะ โหคุณผู้ชมนะคะ ดอกใหญ่มากๆเลยนะคะ ดอกใหญ่มาก แล้วก็แตกยอดออกมาใหม่นะคะ เนี่ยเขาแตกเยอะมากนะคะ แล้วเขาก็จะมีดอกให้เรื่อยๆค่ะ แบบนี้นะคะ แม้กระทั่งอันนี้นะคะ เล็กๆเนี่ยค่ะ สีเขียวอ่อนๆนี้ก็คือกิ่งใหม่ยอดใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะ คุณผู้ชมดูนะคะเนี่ยเห็นไหม เริ่มออกดอกตูมเล็กๆแล้วค่ะ นี่ก็โรยแล้วนะคะ ถ้าโรยแบบนี้เราก็ตัดทิ้งได้เลยค่ะ เพื่อที่จะให้เขาแตกยอดขึ้นมาใหม่นะคะ วันนี้มีเทคนิคดีๆค่ะ มาแนะนำคุณผู้ชมที่ปลูกมะลินะคะ แล้วไม่ออกดอก อยากจะให้ออกดอกตลอดทั้งปีค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีกะปิค่ะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ 20 ลิตรนะคะ ในกะปินะคะเขามีประโยชน์ต่อทางเกษตรมากๆเลยนะคะ ก็คือการสร้างเซลล์เนาะกระตุ้นการออกรากนะคะ แตกยอดแตกใบค่ะทำให้ติดดอกออกผลดกนะคะ ซึ่งเหมาะต่อการบำรุงพืชผักมากๆเลย เพราะว่าในกะปิเขาทำจากเปลือกกุ้งจากกุ้งนะคะ หรือว่าสัตว์ทะเลที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ เขาจะมีสารไคโตไซนินค่ะคุณผู้ชม ซึ่งดีต่อพืชมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราไปละลายกะปิกันเลยค่ะ มาละลายกะปิในน้ำก่อนค่ะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ได้แล้วนะคะ เตรียมน้ำไว้เลยค่ะ 20 ลิตรค่ะ อันนี้ในบัวรดน้ำนะคะ 10 ลิตรก็ใช้แค่ครึ่งเดียวพอ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีมะลิ ต้นเดียวนะคะ ก็สามารถทำน้อยๆได้นะคะ จะใช้ 1 ลิตรก็ได้ เราก็ใส่กะปินิดเดียวค่ะ อาจจะประมาณสักครึ่งช้อนชา 1 ช้อนชาอะไรประมาณนี้นะคะ นำไปรดมะลิได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะบำรุงปุ๋ยชนิดไหนก็ตามนะคะ คุณผู้ชมควรที่จะมาสำรวจต้นไม้ก่อนนะคะ ว่ามีกิ่งเก่ากิ่งแก่หรือว่าดอกที่ร่วงโรยแล้วไหมนะคะ นั่นก็คือการตัดแต่งกิ่งก่อนทุกครั้งค่ะ คุณผู้ชม เพื่อที่จะให้เขาแตกยอดแตกใบเนาะเพราะว่ามะลินี่ถ้าเขาไม่แตกยอดก็ไม่มีดอกนะคะ เหมือนอย่างอันนี้นะคะเห็นไหมคะ ยอดใหม่เขาออกมาเพียบเลยค่ะ ก็จะมีดอกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ เนี่ยอย่างเงี้ย ดอกเก่าๆนะคะ ดอกร่วงโรยแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ตัดเลยจ้ะไม่ต้องเสียดายเนาะ ตัดให้สั้นนิดนึงเนาะประมาณนี้ค่ะ ตัดไปเลย เนี่ยอย่างนี้แม่จิ๋มก็ตัดไปแล้วนะคะ เขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่เนาะเนี่ยค่ะ เขาจะแตกกิ่งออกมาใหม่ ก็จะมีดอกให้เราเรื่อยๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมสงสัยเนาะสำหรับ คุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาชมคลิปใหม่นะคะ นี่เป็นการให้ออกซิเจนสำหรับต้นมะลินะคะ หรือว่าทำกับต้นไม้ชนิดอื่นได้นะคะ คุณผู้ชม อันนี้จะบอกว่าได้ผลจริงๆค่ะ คือเราให้รากเขาได้หายใจสะดวก ทางนี้ค่ะ ทำยังไงเดี๋ยวจะวางไว้ใต้ลิงก์นะคะ เข้าไปดูคลิปได้เลย สำหรับต้นนี้แหละนะคะ ครั้งแรกเขาโทรมมากเลย แล้วก็จะมีกิ่งอยู่ประมาณแค่ กิ่ง2กิ่งเองนะคะ เหมือนจะตายแล้วเลยนะคะ แม่จิ๋มฟื้นฟูด้วยวิธีนี้แหละ แล้วก็จะได้แบบนี้ตามที่คุณผู้ชมได้เห็นนี้เลยนะคะ เข้าไปดูกันได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาบำรุงค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนที่มีต้นมะลิเก่าๆอย่าเพิ่งตัดทิ้งนะคะทำวิธีนี้ได้ผลดีมากๆเลยค่ะ หลังจากที่เราฟื้นฟูตัดแต่งเรียบร้อยนะคะ นี่คือต้นเขาแข็งแรงแล้วแหละ แล้วก็มาให้เขาออกดอกเนาะถ้าไม่ใส่ปุ๋ยก็ไม่ออกดอกนะคะ นี่ฮอร์โมนที่เราทำไว้นะคะ ลดลงกระถางเลยค่ะคุณผู้ชม อาทิตย์ละ2ครั้งหรือว่าอาทิตย์ละ1ครั้งได้เลยค่ะ เราก็จะได้มะลินะคะ ออกดอกตลอดทั้งปี ดอกใหญ่ๆหอมๆแบบนี้เลยค่ะ นี่จะเป็นอีกกระถางหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมเวลาปลูกนะคะ ถ้าดิน มันยุบตัวค่ะ คือมันจะย่อยสลายนะคะ เราก็ควรที่จะเติมดินลงไปเพิ่มนะคะ แล้วก็หาวัสดุคลุมดินแบบนี้ค่ะ จะเป็นกาบมะพร้าวหรือว่าเป็นฟางข้าวใบหญ้าก็ได้นะคะ เพื่อรักษาความชุ่มชื้นแบบนี้ค่ะ ส่วนดอกไหนที่ร่วงโรยไปแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็ตัดออกไปเลยค่ะ เพื่อที่เขาจะ แตกยอดขึ้นมาใหม่ อันใหม่ที่แตกออกมานั่นแหละค่ะ เขาจะให้ดอกกับเรานะคะ เราตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยค่ะ คุณผู้ชมก็รดด้วยฮอร์โมนที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะ เขาก็จะให้ดอกเราเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ นอกจากว่าเราจะปลูกลงกระถางแล้วนะคะสำหรับต้นนี้ปลูกลงดินค่ะ คุณผู้ชมตอนนี้ดอกกำลังออกเพียบเลยนะคะ เขาแตกยอดใหม่เยอะมากหลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งไปเขาก็จะแตกแบบนี้เลยล่ะค่ะคุณผู้ชม ออกดอกเยอะมากๆนะคะ คุณผู้ชมใช้สูตรนี้บ่อยๆนะคะ จะทำให้ต้นเขาแข็งแรงค่ะ เพราะว่าเขาจะไปกระตุ้นรากเนาะให้รากแข็งแรงแล้วก็ต้านทานโรคได้ดีนะคะ เขาจะไม่ค่อยเกิดโรคด้วยนะคะ ลดลงดินเลยค่ะ ตามชายพุ่มนี่แหละนะคะ บำรุงด้วยสูตรนี้บ่อยๆนะคะ เพื่อเป็นการกระตุ้นนั่นเองนะคะ เขาก็จะให้ดอกเราแบบนี้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับการดูแลต้นมะลิค่ะทำยังไงให้เขาออกดอกตลอดทั้งปีแล้วก็ดอกใหญ่แบบนี้นะคะ คุณผู้ชมก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ เราให้ปุ๋ยให้น้ำนะคะ แสงแดดที่เพียงพอเขาก็เจริญงอกงามดี ให้ผลผลิตเราตามที่เราต้องการค่ะ เราจะกำหนดไม่ได้นะคะว่าวันไหนเขาจะออกดอกกี่เดือน เขาจะได้ผลผลิตนะคะ เพราะว่าดินฟ้าอากาศไม่เหมือนกันค่ะแต่ละสถานที่นะคะ เพราะฉะนั้นบำรุงไปเถอะค่ะบำรุงไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเห็นผลลัพธ์เองค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชม พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ